ศิษยานุศิษย์เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด 101 ฟังเทศน์จากออนไลน์ และมีคำถามค้างคาใจ ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ได้ฟังพระคุณเจ้าเทศน์ว่า ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วบุญจะไม่ถึงใช่ไหม แต่วันนี้ไปอยู่กับสามี เปลี่ยนนามสกุลกับสามี ชื่อยังไม่เปลี่ยนนะ แล้วทำบุญจะได้บุญไหม อยากจะจำแนกให้เข้าใจพุทธบริษัท คือถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ ทำกรรมสิ่งใด เซฟเข้าจิตโดยตรง ชื่อเป็นแค่สมมุติ ใครทำกรรมใดได้กรรมนั้นย่อมได้รับผลของกรรมนั้นๆ อย่างแน่นอน เราทำดีจักได้ดี ทำชั่วจักได้ชั่ว ดังนั้นถ้าเราแจ่มแจ้งในประโยคนี้ จะเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ เป็นผลที่เซฟเข้าในจิตโดยตรงทั้งหมดเลย และเราจะได้รับผลนั้นชัดเจนนะ หายข้องใจนะ ในคำที่พระคุณเจ้าเทศนาหมายถึงคนที่ตายไปแล้ว ไปเปลี่ยนชื่อ ตายก่อนอายุขัย แล้วพ่อกับแม่ญาติทั้งหลายทำบุญอุทิศไปให้ บุญไม่ถึง ในบัญชีของพญายมบาลนั้นไม่ได้เปลี่ยนไปตามชื่อที่เรามาเปลี่ยนใหม่ ยังเป็นชื่อเดิมที่ตั้งแต่วันที่เกิด บัญชีบาปบุญเนี่ยนะ เขาก็เลยมาบอกให้พ่อกับแม่ให้อุทิศบุญให้เขาในชื่อเดิม บัญชีบุญถึงจะปรากฏ อันนี้คือเคสที่ตายไป ก็เปรียบเสมือนเราไปอยู่อีกประเทศหนึ่ง แล้วเปลี่ยนชื่อ พอเราจะส่งของไปให้ทีนี้ เราก็รู้ที่อยู่ ประเทศนั้น ตำบลนั้น เขตนี้ พอส่งไปแล้วชื่อไม่ตรง ของก็ต้องตีกลับมา ไม่มีคนรับ ชื่อไม่ถูกต้อง หรือเราจะโอนเงินเข้าบัญชี เลขบัญชีถูก แต่ว่าชื่อไม่ตรง เขาก็ไม่คีย์เข้าให้ใช่ไหม ดังนั้นอย่าไปรอให้ตายแล้วให้ญาติอุทิศบุญไปให้ แม้ชื่อนามสกุลจะถูกตรง แต่ถ้าไม่อยู่ในฐานะที่รับได้ เราก็จะลำบาก ตกนรกขุมลึก หรือไปอยู่ที่อื่น ในธรรมเทศนากัณฑ์นี้ให้เราเน้นในปัจจุบัน ขณะนั้นๆ อย่าได้ล่วงเลยไป เพราะบุคคลที่ปล่อยให้ขณะล่วงเลยไปย่อมไปเบียดเสียดกันในนรก หมายถึงว่าขณะที่เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานี้ มัวแต่เพลิดเพลิน ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป เกิดแก่เจ็บตายกินกินเปล่าๆ ไม่ทำความดี พอตายไปก็ไปเบียดเสียดกันในนรกเหมือนข้าวสารในกระสอบ คิดภาพดูมันจะแน่นแค่ไหน สัตว์นรกที่เบียดกันก็ประมาณนั้นแหละ ดังนั้นพระศาสดากล่าวว่า ขณะนั้นๆ อย่าได้ล่วงเลยไป คือขณะเนี้ยที่เป็นชาวพุทธที่นั่งอยู่เนี่ย จงดูลมหายใจ จงรู้สึกที่ลม จงมีสติเนี่ย ทุกขณะขณะนี้ ถ้าไม่ปล่อยให้ขณะล่วงเลยไป เราก็จะไม่ต้องไปเบียดเสียดกันในนรก จะได้ไปสู่ความสุขความสำเร็จตามที่ปรารถนา ดังนั้นขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จงรีบเร่งทำบุญโดยที่ไม่ต้องรอใคร เพราะทราบแล้วเนี่ยว่าเซฟเข้าจิตโดยตรง เป็นของเราโดยตรง ทำกรรมสิ่งใดย่อมได้รับกรรมนั้นๆ ปรารถนาดีปรารถนาสุขก็ทำกรรมดีที่ให้ผลเป็นสุข ง่ายๆ ธรรมของพระศาสดา อนุโมทนา
สาธุ